พี่ขอเถอะ
มีความเห็นยังไง
อันนี้พี่ขอนะมันเป็นเรื่องของการประชุมอันนี้พี่ขอ ไม่ออกความคิดเห็นดีกว่านะครับ
แล้วมีกระแสข่าวว่าท่านอาจจะลาออกก่อนเกษียณหลังเสร็จงานสำคัญในเดือนนี้ค่ะ
โอ้โหก็พี่ก็อย่าง
ตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
อันนี้ อันนี้ ยังไม่ได้มีมันก็พูดกันไปยังไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะก็ดูก่อนแต่ก็ทำงานเต็มที่ครับก็มาอยู่ในหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้มันดีแค่นั้นเองหมดหน้าที่เราก็ไป
พูดกันไป
คือตอนนี้สามารถทำงานได้อย่างสบายใจ
พี่ไหม ก็ใช่ครับก็นี่มา
หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีการเซ็นยกเลิกคำสั่งหรือว่าการที่จะ
อันนั้นมัน
ขอลาออกจากราชการ
มัน มันไม่ได้อย่าไปพูดเรื่องนั้นดีกว่าแล้วก็ทำงานไม่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรสำนักงานแห่งชาติทุกคนก็ร่วมกันทำงานสังเกตว่าเราทำเพื่ออะไรก็ทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย
ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะพี่ต่อเห็นในเรื่องของเอกสารที่ท่านรองสุรเชษฐ์ยื่นไหมคะว่าให้ยกเลิกคำสั่งวันที่
มัน
24 มิถุนายน
พี่ไม่เห็นนะครับ ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็น
ที่คำสั่งที่ขอให้ผบ.ตร.ยกเลิกแล้วให้เขากลับเข้ามา
ไม่พี่ไม่ได้เห็นคำสั่งครับ
ผบ.ตั้งใจจะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
อันนั้นไว้ก่อนดีกว่าอย่าถามเลยมันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะพอเราพูดมาเพื่อให้เกิดความขัดแย้งพี่ กับพี่โจ๊กก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันพี่ไม่เคยคิดพี่ถามว่าพี่เราก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับก็อย่าขออย่าให้มันเป็นประเด็นดีกว่านะ
ด้วยความเคารพครับท่านด้วยที่มีการฟ้องร้องทางคดีท่านหนักใจไหมครับที่จะมีการฟ้องที่ท่านจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีโดยบิ๊กโจ๊กครับ
มันก็ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ มันจะต้องหนักใจอะไรเรามีกระบวนการยุติธรรมอยู่ก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
แล้วอย่างที่ปปชชี้มูลความผิดเรื่องบ้านของท่านบ้านพัก
อันนี้เราก็ชี้แจงก็เราชี้แจงครับว่าเราหน้าชี้แจงอยู่แล้วเราก็ชี้แจงตามกระบวนการเราไม่ได้หนักใจอะไรนะครับ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งกระแสข่าวที่ว่าจะลาออกหลังเสร็จสิ้นงานสำคัญภายในเดือนนี้เนี่ย
โอ้โห อันนี้
เป็นข่าวลือจริงไหมคะ
ไว้ไป เป็นอนาคตดีกว่าก็พี่ก็ยังยืนอยู่
ก็คือแสดงว่า
พี่บอกว่าพี่ป่วยหนักอ่ะพี่ยังป่วยไหมล่ะ
อืม
อืมถูกต้องอ่าโอเค
พี่ก็ยืนพอแล้ว
ถ้าท่านออก3 เดือนสุดท้ายถอยหลังทิ้งท่านอยากทิ้งทวน
มันน่ะเรา
นโยบายอะไรอย่าง
มีพี่กรีนอยู่แล้วเราก็ทำตามนโยบายของพี่